ไปแล้ว ว้า โอ้ยโอ้ยกระเด็นของน้องสะโอ้ตายไปเนี่ย ตายไปเนี่ย โอ้สไลเดอร์นี้อันตรายรุนแรงมาก สวัสดีทุกท่านเลยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนั่นเองนะคะ ที่พี่นิวเสียงแหบแบบนี้ก็เพราะว่า โอ้โห อาการหวัดเริ่มมาแล้วนะคะเนี่ย <coughs> ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกนะคะ เดี๋ยวอากาศร้อน เดี๋ยวก็มีลมหนาว โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายทีเดียวทำให้พี่นิวถึงกับเสียงแหบทีเดียวทุกคนคิดดู ทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมพี่นิวถึงมาอยู่หน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันใหม่นั่นเอง โดยการที่เราจะไปเล่นน้ำกันโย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 เราจะไปเล่นสวนน้ำกันนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นสวนน้ำเราก็ต้องมาซื้อชุดว่ายน้ำนั่นเองนะทุกคน จะบอกว่าชุดว่ายน้ำที่พี่นิวมีอยู่เนี่ย ดูแล้วมันแบบว่าใส่ซ้ำกันเยอะไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อชุดว่ายน้ำอันใหม่กันดีกว่า นี่เลย ตอนนี้นะพี่นิวก็มาอยู่ในช็อปร้านค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อชุดว่ายน้ำอันใหม่กันดีกว่านะคะ จะเห็นว่ามีชุดว่ายน้ำเยอะแยะมากมายทีเดียวเฮ้ยชุดนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะคะ ชุดนี้แค่5 Robux เองนะทุกคนดูดิ เป็นลายดอกไม้นะคะ สวยทีเดียว ลองซื้อมาดูก่อนนะ โอเคจัดไปซื้อมาดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่นิวนะ ขอซื้ออีกสักชุดหนึ่งละกัน แต่ว่าชุดว่ายน้ำอันนี้ราคา8 Robux นะคะ ชุดนี้น่ารักมากเลยนะคะ โอเคจัดไป เย้เอาละตอนนี้นะคะพี่นิวก็ได้ซื้อชุดว่ายน้ำมา2ชุดด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองชุดแรกเลยดีกว่านะ คือชุดนี้อะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงแสดงนี่เลย เราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วนะคะ เป็นชุดที่เราซื้อมาโอ้ชุดนี้ก็ดูสวยดีนะคะ ว้าว ชุดนี้ก็ดูดี จะสังเกตว่า มีรอยสักเป็นรูปนกตรงเข่าด้วยนะคะ ดูดิคะ น่ารัก พี่นิวว่าพี่นิวเอาชุดนี้ละกันนะคะ ดูเซ็กซี่ดีนะทุกคนอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปเล่นสวนน้ำกันเลยดีกว่าทะแดนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Water Park นะคะ จะบอกว่า map นี้เนี่ยพี่นิวเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าที่เข้ามาเล่นอีกรอบนึงเพราะว่ามันได้มีการอัปเดต map ใหม่ ดูสิคะ โอ้โห อัปเดตแบบว่าเยอะแยะมากมายทีเดียวจำไม่ได้เลยนะคะว่าเนี่ยว่าแบบเก่าเป็นยังไงนะทุกคน แล้วก็นี่เลยอัปเดตใหม่มีเหรียญให้เก็บด้วยนะคะ แบบนี้เหรียญนี่แบบว่าเอาไปซื้อ item ใน map นี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรานะมาสำรวจ map กันดีกว่า อันนี้มีร้านขายของเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันบึ๊บเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับ เอาไปเล่นน้ำนะทุกคนใช่เหรอ ตุ๊กตาหมีเอาไปเล่นน้ำได้ด้วยเหรอ ถ้าเกิดเป็นลูกบอลพอเข้าใจนะ แล้วก็มีพลุด้วยนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยพี่นิวมีเงินอยู่1 บาทนะ ก็ยังซื้ออะไรไม่ได้นะทุกคนนะ คือตอนเนี้ยเรายังซื้ออะไรไม่ได้เลยนะคะโอเคพอก่อนมาดูด้านข้างกันนะโอ้โหด้านข้างนี่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงด้วยสัตว์เลี้ยงนะคะซื้อยังไงสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีแบบว่าเปลี่ยนวัยด้วยนะเป็นแบบเป็นเด็กนะคะนี่เป็นเด็กอันนี้คือเป็นเด็กนะทุกคนแล้วก็เป็นวัยรุ่นนะคะแล้วก็อะไรเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นคนแก่ไม่ใช่อันนี้เป็น lifeguard นะ lifeguard คือ คนดูแลเวลาคนว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวพี่นิวขอเป็นเด็กดีกว่าบึ๊บแบบนี้นะคะเย้ตัวเล็กก็ปี๊ดเดียวเองอะจะบอกว่ารูปร่างเด็กเนี่ยเหมาะกับสวนน้ำมากๆเลยนะคะเพราะว่าเด็กชอบเล่นน้ำไงแล้วก็นี่เลยมีแบบวิ่งด้วยนะคะว้าววิ่งไววิ่งไวมากแบบนี้สิชอบบอกเลยเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันดีกว่านะคะนี่เลยสไลเดอร์อันแรกสีชมพูขึ้นด้านไหนเนี่ยโอเคขึ้นด้านนี้นะคะบึ๊บไปเลยนะอุ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงมี teleport บึ๊บ ไม่ต้องไต่บันไดให้เมื่อยนะคะเพราะว่ามันมี teleport ด้วยเอาละค่ะยังไงอ๋อต้องกดปุ่มเป็นห่วงยางนะทุกคน ไปแล้วไปเลยไปดิเอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่ไปไปแล้วนะคะทุกคนว้าวสุดยอดสุดยอดโอ้เดี๋ยวนะโอ้ดูไม่ทันทีเดียวนะคะโอ้โห ลงมาห่วงยางคว่ำทีเดียวนะทุกคนหัวคว่ำเลยนะคะสุดยอดเมื่อกี้สนุกมากเลยตอนนี้นะพี่นิวก็ยังไม่เห็นที่ขึ้นตรงสีม่วงนะคะ มันขึ้นตรงไหนดิเฮ้ยสีม่วงอ๋อนี่ไงทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โห teleport ไปเลยบึ๊บใช่ไหม เดี๋ยวนะบดแดด รู้สึกว่าพี่นิวมาผิดฝั่งนะคะสีม่วงต้องเป็นเสานู้นอ้าวอันนี้สีอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสีเหลืองเหลืองดำนะคะอันนี้น่าสนใจอยู่โอเคจัดมาเป็นห่วงยางเหมือนกันแต่ว่าเป็นห่วงยางสีดำมันมีน้ำให้เราดูดด้วยนะคะ ระหว่างที่เราเล่นไปด้วยก็ดูดน้ำไปด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโอ้โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวให้ตายโอ้โอ้ถึงยังโหยาวมากทุกคนเป็นสไลเดอร์ที่ยาวมากเอ้าเดี๋ยวนะ ทุกคนเดี๋ยวนะ เหมือนกับว่าเรามาค้างอยู่บนนี้นะคะเอาความจริงเดี๋ยว ทุกคนเราค้างอยู่บนสไลเดอร์นะคะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ดิเราจะมาค้างบนสไลเดอร์ไม่ได้เดี๋ยว ลงไปโอเคลงไปแล้วนะคะโอ้เดี๋ยวนะต้องวิ่งลงไปเหรอเฮ้ยเอาความจริงเดี๋ยวนะ นี่เราวิ่งไปถูกทางปะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้พี่นิวยังไม่เห็นเลยนะคะว่ามันสุดตรงไหนอะโอ้โหสไลเดอร์ยาวมาก เอาเดี๋ยวไหลไปละไหลไปไหลไปเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะคะโอ้โถอ่ะบึ๊บลงน้ำไปเลยนะคะเกิดเหตุการณ์ อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเมื่อกี้นี้ เรานะคะค้างตรงสไลเดอร์เลยรู้สึกว่าตอนนี้เรา teleport มาที่สไลเดอร์สีเขียวก่อนนะคะโอ้โหเป็นสไลเดอร์แบบแนวดิ่งแนวตรงเลยทุกคนไปแล้วว้า โอ้โหโอ้ยกระเด็นของน้องสระโอ้ตายไปเนี่ยตายไปเนี่ย โอ้สไลเดอร์นี้อันตรายรุนแรงมากถึงกับกระเด็นออกนอกสระเลยนะคะ โอ้โหเป็นสไลเดอร์แบบแนวดิ่งแนวตรงเลยอะเนี่ยเป็นสไลเดอร์สีเขียวนะคะโอ้โหเกือบตายบอกเลยว่าเกือบตายต่อมานะคะเป็นสไลเดอร์สีขาวดำนะคะไปแล้ววู้ วู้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 โอ้โหเดี๋ยวนะคือแบบสไลเดอร์ในแบบนี้คือแบบมาไวมากนะทุกคนหมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลย <laughs> โอเคโอ้เป็นหัวเลยทีเดียวนะคะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะด้านล่างนี้มีเหมือนกับว่ามุดไปได้ด้วยเฮ้ยแจมเวอร์เนี่ยเอ้า มีมุดมาได้ด้วยนะคะมุดมาตรงไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยเหรียญเพียบเลยเหมือนกับว่าเป็นคลังสมบัตินะคะเห็ดเก็บได้ปะอ๋อเห็ดเก็บไม่ได้นะคะนี่มีเหรียญเพียบเลยทุกคนเย้ เก็บมันมากทุกคนนะเฮ้ยเหมือนกับว่าเรามาเจอที่ลับนะคะอุ้ยเพื่อนเราก็มาในบ่อนี้มีอะไรลองโดดไปดูนะคะปึ๊บ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำธรรมดานะคะ ไม่มีแบบว่าทางทะลุไปตรงไหนอีกโอเคแล้วเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงอ๋อกลับทางเดิมนะคะ เราต้องกลับทางเดิมมาทุกคนแบบนี้บึ๊บเอาเลยนะ ขึ้นไปอึ๊บโอเคเอาเลยนะขึ้นได้ปะเนี่ยโอเคขึ้นได้นะคะต้องค่อยๆขึ้นแบบนี้นะคะ โอเคเนี่ยเราก็จะกลับสู่ที่เดิมแบบนี้เย้จะบอกว่าสไลเดอร์นี้เป็นนีออนนะคะเป็นแบบว่าสี colorful มากเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เลยจัดไปว้าวเป็นสไลเดอร์นีออนนะคะ อ่ะห่วงยางห่วงยางต้องมาห่วงยางต้องมานะคะไปโลดเอาไม่ไป <laughs> ไปแล้วนะคะว้าวสุดยอดสุดติ่งกระดิ่งหมาโบสุดยอดสุดยอดสุดยอดว้าวโอ้โหทุกคนชีวิตจริงนี่คงแบบว่าอ้วกแตกนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะใกล้ถึงยังใกล้ถึงยังโอ้โหยาวมากเป็นสไลเดอร์ที่ยาวมากทุกคนสุดยอดโอ้โอ้จะอ้วกแล้วโอ้โหบนเวียนหัวเวียนหัวโอเค ถึงแล้วนะคะแล้วห่วงยางก็คว่ำเหมือนเดิมมาทุกคนพี่นิวว่าพี่นิวรู้แล้วแหละว่าสไลเดอร์สีม่วงคือตรงไหนนะคะ เราต้องขึ้นตรงนี้แน่เลยอะใช่ไหมไม่รู้นะลองดูนะทุกคนปึ๊บเฮ้ยเจอแล้วสไลเดอร์สีม่วงสุดยอดเจอแล้วนะคะนี่เดี๋ยวโอ้นั่งได้3คนนั่งได้3คนนะทุกคนนะ ไปแล้วโอ้โห ว้าวเป็นสไลเดอร์ที่ใหญ่มากแล้วก็สูงที่สุดในแบบนี้เลยนะคะนั่งได้3คนโอ้โหกลิ้งแล้วกลิ้งแล้วโอ้โห โอ้ยตายให้ตายโอ้โหหัวคว่ำหัวคว่ำหัวคอโอ้โหจะหลุดไปเนี่ยโอ้ยเสี่ยวล่วงข้างทางนะทุกคนโอ้โหให้ตายเถอะจะล่วงข้างทางไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้ยตายโอเคถึงยังสูงมากสูงมากถึงแล้ววู้ สุดยอดเอาเฮ้ยคว่ำหัวคว่ำอีกแล้วเฮ้ยทุกคนตรงนี้มีสไลเดอร์หลากสีโอ้โห น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาเล่นสไลเดอร์หลากสีกันนะคะ ว้า เอาสีอะไรดี สีม่วงแล้วกันนะคะไปเลยว้าวโอ้โหกลิ้งโอ้โหเดี๋ยวหัวแตกไปเนี่ย กลิ้งไปชน ที่นอนนะคะ ที่อาบแดดโอ้โหหัวแตกไปเนี่ยทุกคนดังปักเลยเมื่อกี้นี้เป็นการเล่นสไลเดอร์ที่อันตรายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันปึ๊บโอเคครั้งนี้เอาสีฟ้าสีฟ้าชอบสีฟ้านะปึ๊บไปเลยวู้ อันนี้ลงดีหน่อยลงดีหน่อยหัวไม่แตกนะหัวไม่แตกเรามีตังค์18 บาทแล้วอะเดี๋ยวเราจะไปซื้อไอเทมดีกว่านะคะโดยการมาที่ร้านค้าตรงนี้นะทุกคนนะโอเค มาซื้อพลุดีกว่าซื้อได้แล้วมาแล้วนะคะนี่คือพลุนะทุกคนทำอะไรได้บ้างอ๋อยิงพลุได้ด้วยนี่ไงด้านบนโอ้โหเป็นพลุเลยนะคะแจ่มเวอร์สวยงามก็ราคาวันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาเล่นใน map Water Park นะคะซึ่งมีการอัปเดตใหม่นั่นเองนะทุกคนสนุกมากมากๆทีเดียวแล้วก็นี่เลยได้มาซื้อชุดว่ายน้ำอันใหม่ด้วยนะคะอ๋อแล้วก็มีน้องแฟนคลับเข้ามาเล่นด้วยนะชื่อน้องเรนโบว์ซาซา XD นะคะขอบคุณที่เข้ามาร่วมเล่นด้วยกันนะคะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บสไลเดอร์สีส้มนู้นเรายังไม่ได้เล่นนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นกันดูปุ๊บโอเคไปแล้วนะวู้ สุดยอดสุดยอดโอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวเรานะลองยิงพลุจากใต้น้ำดูนะคะ ยิงได้ไหมเฮ้ยยิงได้ทุกคนฟิวไหนขึ้นไปดูดิอยู่ไหนอะพลุอ้าวอ๋อนี่ไงทุกคนมีพลุอยู่นะเฮ้ยสามารถยิงพลุจากใต้น้ำได้ด้วยนะคะ